สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า พ้อกันในมื้อพักแรมเนาะค่ะมื้อนี้เราทำการ เราไม่มีงานหนึ่งวัน เรามาพักแรมที่วัด
เอาว่า
วัดอะไรหนอ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
เอาหวัดดีหวัดดีเอาเปียก
คนดังทำอะไร
คนดังไฟ
อ๋อ
เอาไฟก็เปียก
ดังไฟเพื่อ เขาขายถ่านเปียกที่นั่น
ว้าย
ห่างหายไปโดนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ทำอะไรกินอ่ะ
โทรศัพท์เสียโทรศัพท์พัง ภาพอาจสิบ่ชัดเจนปานใดเด้อค่ะพี่น้อง
ไม่
แต่ด้วยความรักและความคิดถึง ก็เลยต้องถ่ายบรรยากาศในวันพักแรมมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง คิดฮอดพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ โอ้ คนดังพุ่น ดังไฟเฮ็ดหยังพอ
ดังไฟเฮ็ดอูแก้ว
อูแก้ว
โอ้หมดคนหมดเลย
<laughs> บรรยากาศตอนแลงๆค่ะ วัดนี่วัดอีหยังน้อชื่อวัดหยังนี่ เฮาอยู่อำเภอภูเขียวค่ะพี่น้องค่ะมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทางภูเขียว หรือว่าใกล้เคียง อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเยอะๆ ภาพอาจสิบ่ชัดเจนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า โทรศัพท์ก็เก่าคนก็แก่
แย่ก็แย่
มันอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะพี่น้องคะเบิ่งแยงสุขภาพ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตก แต่ละมื้อนี่เจอเข้าไปหลายบรรยากาศหลายฟังก์ชันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่หนุ่ยก็เริ่มอาการบ่ดีแล้ว เมื่อกี้ให้อีพ่อเลาหาหวานหายามาให้กินแล้ว เรากำลังสิอูหน่อไม้เอ้า ลูกมือไปไสล่ะพ่อ
ไปเอาโทรศัพท์อยู่
เพิ่นกับลูกชายเก๋เพิ่น พากันไปหายานาง ไปซื้อถ่านมา เตาแก๊สก็มีแต่ว่าบ่ชอบ บ่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
นี่พวกเอาหมอวัดไปต้มนี่ เราเอาไปยองยาหน้า
ขอบคุณ รางวัลน้ำใจหน้าเวทีทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องมอบให้มาตลอดออนทัวร์กรุงเทพรอบนี้ ก็ขอให้พี่น้องได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เบิ่งแยงกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนลูกเต้าส่วนหนึ่งเพิ่นก็สิไปนอนอยู่ศาลากลางเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่วัดนี้เพิ่นให้ใช้ศาลาศาลาเดียว ศาลาการเปรียญเพิ่นบ่ให้เข้าเนาะค่ะ ก็เลยต้องได้แยกย้ายกันไป
ไม่เหี่ยไปยัง
ทีมบ่หลับบ่นอนเพิ่นก็เข้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเพิ่น
ไป
บรรยากาศ
ที่ก็ของมา
ก็เริ่มพากันหาแนวอยู่แนวกินแล้วพี่น้อง
หลายเลยเส้นมือเลยเด้อ
หวัดดีค่ะ ฮะ ผ้าเช็ดมือจั่งใดผ้าห่อข้าวแหม อ้าว เช็ดเสียเจ้าของก็ยังพอ
ได้อีกแล้ว
ส่วนเอมมี่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดแนวกิน แม่นุ่ยนึ่งข้าวแล้ว สวัสดีค่ะครูเอ
เอาเงินไปเซเว่นไหม
ฮะ
เอาเงินไปเซเว่นไหม
บ่มี
เออ
มี2 บาทเอาบ่
2 บาทก็เอา
ฮะ
2 บาทก็
เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก่อนอยู่ในถุงส่งมันจกบ่ได้
เอาถ้วยโฟมหน่อยแน่
ถ้วยโฟมจั่งใดถ้วยโฟมรถบ่อยู่
เอาบ่จะกินหรอกซะ
<laughs> สักครู่ สักครู่ สักครู่นะคะ
คือว่าเอาลงไว้ใช่ไหม
เอาบ่คิดว่าเขาสิไปโดนเนาะ
เขาจะไปใส่กันเขาไปสิไปใส่กันเขาไปใส่กัน
เขาไป
อ๋อ
อำเภอ
ยองเอาแหม่
อำเภอไหนชุมแพภูเขียว
ไปเอามาหนูสิยองให้
ไปอำเภอภูเขียว
ไปจะหน้าเอาใส่กระมังขาวนั่น
ป๋อมแปมเอ้ย พักผ่อนแหน่เด้อป๋อมแปมเอ้ย พักผ่อนแหน่พักผ่อนแหน่ลูก
ไปถ่ายคลิปที่มันถอดใจก่อน
มื้อนี้วันหยุดวันพักผ่อนเพิ่นให้พักผ่อนเด้อลูก <laughs>
มีหมูหนูเหงาตัวแม่
ฮะ
หนูบ่มีเพียงหนูก็เลย
บ่มีเพี้ยน เพี้ยนไปไสเบิดคือบ่ไปนำเขา
ใส่ละ
บ่เล่นน้ำค่ะ
นั่นแหละ
พี่น้อง
ละมังขาวมา
สิได้หยังกินนะแม่
ใส่
ว่าจะเห็นหนังกิน
พอเราสิอั่น
อูแก้วทำไม
เราสิอุหน่อไม้ค่ะทอด
ป๊าด
ถ่านคือเต็มก้นเตาอยู่มันคือไปยัดอยู่หั่น
มันบ่มีฐานหุ่นยกมากกับบ่ยกมันมีฐานบ่เอามา
เอา ถ่านบ่มีอันดางจั่งใด
ป๊าดพอแม่ค่ะสิเฮ็ด อัน
ฮะ
ยามใดมัน
ถ่านบ่มีดางจั่งใดเขาเอามาดังจั่งใดโอ้เตาแหม
พี่แม่นมีเตาบ่เอาไปดังแหม่แม่อันน้อยแหม่ บ่ได้กินดอก
<laughs> มันบ่ได้กินดอก มันบ่อันนั้นเด้พอ เจ้าอย่ากองก้นใส่อันกล้องหนูหลาย
ติดแล้วแม่ติดแล้วแดงห้วยๆอยู่
ติดอยู่แต่ว่ามันสิบ่อันหยังเอียงมันสิบ่โฮงบ่
อันมีฐานอะบ่เอาเนาะ
เออ นั่น
ขอเทศขอเทศโอ้
เอ
ใหญ่มาใส่นี่บ่
อยายแหม
ว่าแหลมนะช่วงนี้
แล้วนั่งขี้บ้าน
เอา
ทางนี้หมด ทาง
หาเบิ่งเอาโลด
จังไหนบ่คือคน70
ฮะ
บ่70
เราหัวแต่อันนี้เราหัว
บ่ 70ธรรมดาได้75แล้ว
<laughs> พี่น้อง
ใกล้สิ80แล้ว
เอาตาล
มันแบบว่า
ให
คือคน70
้อันเก๋เพิ่นไปยกเตามา มันบ่มีด่างก็ยกมามาใส่บนนี่
ว่าคนโยมมาว่าคนดังเบียงบ่มีดังกันดัง
<laughs>
พี่น้องนี่ค่ะ อูหน่อไม้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอาไปได้หน่อไม้มาแต่ไสน่ะ
FC เพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี้ เพิ่นเลยว่าเพิ่นสิอุแก้ว
นี่
อาหารโปรดเพิ่น
ไปแก่เลยพี่น้อง
อาหารโปรดอีพ่อแหลม
พ่อแหลมแล้วมักหน่อไม้
เอมมี่เพิ่นเลยขันอาสายองยานางให้
ก็เป็นตาเลี้ยงง่ายแท้พ่อ
โอ้ยถ้ามีหน่อไม้เลาบ่ได้ยากเด้ปอมแปม
มักอีหลีนี่บ่แม่
แม่น
นี่น้ำมันใส่ไหม
ใน
ฮะ
หม้อ
อะหยัง
ลูกนี่กินดูบ่ได้ได้พิษกระเพาะ
น้ำมันน้ำมัน
น้ำมันมันบ่แม่นขวดน้ำมันเด้อมันเป็นขวดน้ำนั่นล่ะ แต่อันหนึงเป็นดีงัวเด้อบ่แม่นเด้อ
เงินมันบอก
<laughs> แม่นแม่นแม่นถ้าดำๆน่ะ
บ่ เออแม่นๆอยู่
ที่ว่าเฮ็ดดีหัวลงก็สิว่า
<laughs> แม่นน้ำมันล่ะเหลืองๆน่ะดีมันสิเป็นดำๆดอก
ตามที่ชีวิตพ่อแหลมค่ะ
เออเทศลงซ่องบอบอบอบ
เออ
อาหารโปรดคือหน่อไม้พี่น้อง
ถ้ามีหน่อไม้บ่ได้ยากเลย เลาว่าคนอื่นว่ากินหน่อไม้แล้วปวดขาเลาว่าบ่แม่นบ่ได้กินแล้วแฮ่งปวดเลาว่า
กำลังมาจานพี่น้องค่ะเฮ็ดได้ซุอย่าง
มื้ออื่นล่ะพี่น้องมื้ออื่น
อยู่นี่เพิ่นละเลี้ยงดีดีกับข้าวแต่ละมื้อ
พ้อกันมื้ออื่นพี่น้อง
มื้อหนึ่งอันแกงเห็ด แกงเห็ดกับอิหยังซุปบักเขือ หนูจนเจ็บท้องหนูกินหลายๆ จน
<laughs> ว่าแม่นท้องเสีย
บ่แม่นอิ่มขึ้นก็หม้องแม่
<laughs> อ๋อ
กินไปกินมาเอ้า คือเป็นจุกๆว่าซั่นแท้ๆบัดนี้เจ้าของอิ่มก็บ่เซาเป็นนะ
กินหลายบ่
กินหลายๆ
โอ้ได้บรรยากาศคักพี่น้องควันไฟ ดังไฟคนดัง
เขาสู่ส่วนนิทานกล่องค่ะพี่น้อง
<laughs> โอ้ยเลยบ่ได้พระเอกใหญ่ดอกพระเอกใหญ่ไปไสบุบ่มาเข้ากล้องให้เลย
ผู้ใดแม่
บ่าวเก๋
บ่ลำทำนองตับเต่าเป็นบ่ บ่ลำให้ฟังหน่อย
ตับเต้าเลย
อยากมาอีก จากเก้ากำ มันจะเป็นนองนองแนวแม่พ่อ
พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณ
จากเก้ากำ
ทุกการติดตามเบิ่งแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้า
ละแม่นมาสิบ่
มันจะตาย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
พี่จ้า
ให้เลย